โอ้ยนี่บ้านมึงเหรอ ไปสามมันเหรอ ขึ้น แบตเตอรี่อวสานเก็บไปก่อน โอ้ยยายวิ่งด้วยยายวิ่งด้วย Oh my god ยาย ยาย มึงออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้ถ้ามึงไม่อยากเจอเด็กกับกู มึงมาทำไม แล้วมึงพูดอย่างนี้เหรอ ไม่เก่งอังกฤษก็อย่าพูด เร็ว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 เราอยู่ตรงนี้มึงวางกับเด็กมึงวางกับดักทั่วทางเลย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมันจะมันจะเปิดประตูได้ไหม ไปลงไปแล้วเว้ยทุกคนไปลงไปแล้ว ก็มาดิครับพี่เรื่องใจ เมียพี่มี ชู อุ้ยอีไม่มาจริงว่ะ โอ้ยพี่ติดบัก เนี่ยพี่มีชู ก็มาดิที่แกตาบอด เป็นกูกูมองเห็นแล้วนะ โชคดีนะคอยไปแล้วเด้อ กูไม่กล้าลงไปข้างล่างวะ ลงไปดีกว่า ลงลงแบะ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 ตรงไหนได้บ้างวะ แอบตรงไหนได้บ้าง เฮียเฮียโต๊ะ กูแอบตรงไหนได้อะ กูแอบตรงไหนได้ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยใหญ่มา ว้าว ว้าวนี่ นี่ไอ้เหี้ยมึงหนีไปสิหนี หนีว้าวว้าวนี่ อะไรวะนี่อ่างอาบน้ำหรือไอ้เหี้ยมันมันแตกบนหางอาบน้ำเหรอโอ้โหไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยอะไรล่ะ ว้าว โอ้ยกูไม่ได้อะไรเนี่ย